สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นเลขเด่นล่างนะครับ สูตรที่2นะครับ ของงวดนี้นะครับเป็นของงวดวันที่นะครับ นี่นะครับผม1ธันวาคม 2564 นะครับ หรือว่า1ธันวาคมนะครับ64นะครับ ก็เลขเด่นของเรานะครับ ก็ได้เลขนะครับ3450นะครับ เด่นล่างนะครับผม สูตรที่2นะครับ เด่น3นะครับ450นะครับ ก็เลข4ตัวนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นครับ เด่น4561นะครับ ก็เลข5นะครับ ก็เข้าที่หลัก10นะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขที่ชนนะครับ ก็คือ เลข561นะครับ561นะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับ ชนนะครับ ก็ผลนะครับปรากฏว่านะครับเลข5นะครับ ก็เข้านะครับที่หลัก10นั่นเองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับ มีเลขที่ชนเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเลขไหนนะครับ ก็พี่ๆสามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ ในสูตรที่1นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแอดมินได้ลงไว้ให้แล้วนะครับ มีเลขชนนะครับ มาดูกันว่าเลขที่ชนนะครับจะ มาหรือไม่นะครับ ในงวดนี้นะครับ ถ้าเลขชนมานะครับก็ ว่า เป็นโอกาสดีนะครับ ก็จะได้มีเลขนะครับ ชุดเน้นนะครับ น้อยชุดนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับ นำไปใช้เป็นแนวทางนะครับผม ส่วนนะพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ต้องการเป็นเลขชุดนะครับ จับชุดนะครับ จับชุดเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับแอดมินก็ได้จับชุดให้แล้วนะครับสำหรับ ชุดเลข2ตัวรัฐบาลนะครับ2ตัวล่างนะครับ จับชุดจากสูตรที่1และสูตรที่2นะครับ พี่ๆก็สามารถย้อนกลับไปชมนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ในช่องไลฟ์สายหวยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม ก็เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าชื่นชอบคลิป ของช่องไลฟ์สายหวยนะครับ ก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ มาให้พี่ๆนะครับ ได้นำไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ทุกๆงวดนะครับผม ก็คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ